ชุมชนทุ่งหมาเมินภูมิใจเสนอ
นี่เธอ ตักดินภาษาอะไร คันนาที่กั้นระหว่างเธอกับฉันน่ะ หายไปหลายเมตรเลยนะ แล้วฉันน่ะจะเข้าไปทำนาได้อย่างไรล่ะเธอ
คันนาไหมน่ะแหกตาดูสิใช่คันนาไหมเธอเดินไม่ได้เลยเหรอ
นี่เธอ มันเหลือแค่นิดเดียวเอง มันหายไปตั้งเยอะ ฉันเดินไปทำนาไม่ได้หรอก ทางเดินมันเหลือแค่นิดเดียวเอง ไม่เห็นกับตัวหน่อยเหรอ เธอ
เดินไม่ได้ใช่ป่ะเดินไม่ได้ก็เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน
เดินไปทำนาไม่ได้หรอก คันนามันเสียหายมากๆเลย รถแมงกะไซอ่ะ ก็เข้าไปไม่ได้อยู่ดีอ่ะ รถอะเมื่อก่อนอะ มาแมงกะไซของฉันอะมันเข้าไปได้อยู่เลยอะ ผู้ใหญ่ ฉันมีเรื่องจะมาบอกผู้ใหญ่ เมื่อสามวันก่อนนางเพนขุดบ่อน้ำ รถขนดิน จากบ่อไปบ้านนางเพนน่ะ ทำให้คันนาฉันเสียหายไปหลายเมตรเลยจ้า ผู้ใหญ่ ฉันทำนาไม่ได้ ผู้ใหญ่ต้องช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ ขอร้องจ้า
นางเพ็ญนางเพ็ญนางเพ็ญอยู่ไหม
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่มีอะไรคะผู้ใหญ่
พี่เพนเพิ่งเข้ามาแจ้ง ว่าพี่ไปขุดบ่อน้ำคันนาเขาหายไปเยอะ จนเขาเข้าไปทำนาไม่ได้ พึ่งกำลังจะไปแจ้งความ พี่เพน พอจะไปทำคันนาให้พึ่งเขาใหม่ จะได้ไหมคะ เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันอยู่ใกล้กัน เขาจะได้กลับไปทำมาหากินได้ตามปกติ พี่ก็ไม่ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาล โดนหลายมาตรานะ มาตราสามร้อยห้าสิบแปดความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะทำให้คันนาเขาเสียหาย มาตราสามร้อยหกสิบสองความผิดฐานบุกรุกจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะขับรถขนดินเข้าไปในที่นาพึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาต มาตราสี่ร้อยยี่สิบความผิดฐานกระทำละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ต้องร่วมกันชดใช้สินไหมทดแทนเพราะทำให้พึ่งได้รับความเสียหาย พี่เพนจะว่ายังไง
ได้ค่ะผู้ใหญ่ ถ้านางพึ่งไม่แจ้งร้องทุกข์กล่าวโทษกับฉัน ฉันจะทำให้เจ้าผู้ใหญ่ ฉันไม่อยากเข้าไปอยู่ในคุกค่ะ
แล้วผึ้งว่าอย่างไรล่ะ
ก็ได้จ้ะผู้ใหญ่ ฉันเข้าไปทำนาไม่ได้มาสามวันแล้วจ้ะ ถ้าทำคันนาให้ฉันใหม่ ฉันจะได้เข้าไปทำนาได้เหมือนเดิม ขอบคุณนะจ๊ะผู้ใหญ่